ป้าแป๋วกินคนเดียวไม่หมดแน่ๆเลยค่ะเราจะไปแจกเดี๋ยวจะยกไปที่บ้านซาโนซัง เอาไปแจก ดู เยอะมากเลยมาดาเกะนี่นะคะเป็นหน่อไม้ที่อร่อยนะคะป้าแป๋วขอบอกเขาจะเป็นนี่ค่ะยาวๆแบบนี้ ดูซาโนซังปอกข้างใน ไม้ที่อร่อยนะคะป้าแป๋วขอบอกเลยมาดาเกะเนี่ย นี่เขาจะเป็นต้นอย่างเงี้ยยาวๆสูงๆอร่อย ไปตามคุณยายข้างบ้านอีกคนหนึ่งมาช่วยกันปอกแล้วก็แบ่งกันค่ะ มันเยอะเกินกินไม่หมดขอบคุณเพื่อนนะคะที่ส่งมาให้ค่ะปีนี้เป็นครั้งที่2แล้วค่ะ หน่อไม้สายพันธุ์นี้นะคะสายพันธุ์มาดาเกะนี่นะคะเขาจะมีความอร่อยเฉพาะตัวคือเขาจะกรอบค่ะมีความหวานแล้วก็กรอบอร่อย คนญี่ปุ่นนิยมเอามาทำเป็นหน่อไม้ใส่ราเมงนะคะเมียนมา คือมันเขามีความกรอบก็เลยเอามาทำหน่อไม้ใส่ราเมงจะอร่อยค่ะ ต้มเสร็จแล้ว กรอบแล้วเขาจะมีกลิ่นหอม สายพันธุ์นี้สายพันธุ์มาดะเกะ น้ำพริกกะปิก็เข้าสิคะ สั่งผักมา เห็นหน่อไม้แล้วนะคะป้าแป๋วก็คิดอยากจะกินแกงไตปลาค่ะ คือไม่ได้กินนานแล้ว เห็นหน่อไม้สดๆก็เลยอยากกินสั่งมะเขือมานะคะ จะมาทำแกงไตปลากินกันค่ะ ชะอม ชะอมสดมาก อันนี้กำละ500 เยน มะเขือเปราะ500 เยน นี่ถุงเนี่ยขนาดนี้500 เยน นี่สตอสดนะแพ็คหนึ่ง600 เยน สั่งมา3แพ็ค เส้นเล็ก ชอบยี่ห้อนี้ยี่ห้อมาม่านี่คืออร่อย เส้นเล็กนี่คือนี่แพ็คหนึ่ง370 เยน แพ็คหนึ่ง เส้นหมี่เหมือนกันราคาเท่ากัน370 เยน เครื่องพริกแกงนะคะก็มีข่าตะไคร้ ผิวมะกรูดนะคะเนี่ย เขียวๆนี่คือผิวมะกรูดขมิ้น พริกแห้งแช่น้ำนะคะเราจะได้ตำง่ายๆค่ะ พริกเขียวนะคะพริกขี้หนูแล้วก็พริกแดงจินดานะคะ หอมกระเทียม พริกไทยดำนะคะ ก็จะโขลกพริกไทยดำก่อนค่ะ แล้วเราก็ใส่พริกนี่ลงไปโขลกนะคะ เราก็ใส่ข่าตะไคร้ผิวมะกรูดขมิ้นลงไปค่ะ โขลกไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็ใส่หอมกระเทียมลงไปโขลกเลยค่ะ โขลกไปค่ะให้ละเอียดนะคะการตำพริกเองนี่คะรสชาติของแกงและอาหารจะอร่อยแตกต่างกันค่ะ ท้ายเราก็ใส่กะปินะคะ ครกเล็กไปหน่อยค่ะไม่เป็นไรเราก็ ผสมกะปิเข้าไปตาม อันนี้เป็นพริกแกงภาคใต้นะคะเราสามารถเอาไปทำเป็นคั่วกลิ้งก็ได้นะคะคั่วกลิ้งแกงไตปลานะคะเป็นพริกแกงทางภาคใต้ค่ะ นี่เห็นไหมคะโอ้ยหอม เราตำเองเราทำเองนี่นะคะรสชาติของอาหารก็จะแตกต่างนะคะ นี่ค่ะพริกแกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารทางภาคใต้กันค่ะเราจะไปเที่ยวภาคใต้กันนะคะ ป้าแป๋วอยากจะกินแกงไตปลาค่ะคือไม่ได้กินนานนานมากเลย วันนี้ก็เลยอยากจะกินค่ะเราจะมาทำแกงไตปลากันค่ะป้าแป๋วสั่งมะเขือมาจากร้านอาหารไทยเนาะ แล้วก็ใบมะกรูดเรากำลังงามเลยค่ะเนี่ย เราจะมาตัดใบมะกรูดไปใส่แกงไตปลากัน มีไข่ค่ะไข่ผีเสื้อ เราต้องดูนะคะ ผีเสื้อเขาจะมาไข่แล้วก็ หนอนก็จะออก ป้าแป๋วแต่งกิ่งเขาก็แตกใหม่ขึ้นมาเรื่อยค่ะกำลังงาม ฝนจะตกแล้วค่ะวันนี้ นี่ค่ะ แตกออกมาเรื่อยๆ นี่ค่ะ ไตปลาป้าแป๋วนะคะ ที่ป้าแป๋วซื้อมาค่ะ ก็แกงไปแล้วครั้งหนึ่ง เหลืออยู่ครึ่งขวดค่ะ เราจะมาต้มไตปลาก่อนนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไปนะคะ เพื่อดับคาวนะคะ มะขามเปียกค่ะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็มีน้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะคะ ปลาย่างค่ะป้าแป๋วใช้เป็นปลาย่างนะคะ ถ้าใครถนัดเป็นต้มก็ใช้เป็นปลาต้มก็ได้ค่ะป้าแป๋วชอบใช้เป็นปลาย่างนะคะ ปลาย่างมันจะทำให้หอมค่ะ รสชาติมันก็จะแตกต่างไปอีกอย่างค่ะ ก็ลองทำดูได้หลายสูตรนะคะ ไตปลาที่เรากรองนะคะ เดือดแล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เติมน้ำปลาไปนิดนึง จะได้หอมน้ำปลา โอ้ย อร่อยจัง เราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ สุดท้ายเราก็โรยด้วยใบมะกรูดนะคะ รสชาตินะคะเราก็จะได้ทั้งความเค็มนิดนึง หวานนิดนึง เปรี้ยวนิดนึง เผ็ดนะคะ กลมกล่อม น้ำพริกทางภาคใต้บ้านเราไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ร่อยแน่เลยค่ะ อาหารมื้อนี้ กินกับผักหลายๆอย่างค่ะ เรามีผักอะไรก็เอามากินค่ะ วันนี้ป้าแป๋วมีสตอกับแตงแล้วก็ไข่ต้มค่ะ วันนี้ป้าแป๋วมีไข่ตุ๋นด้วยค่ะ ไข่ตุ๋นนุ่มๆ แก้เผ็ดค่ะ อิตารากิมัส มาค่ะ มากินกับป้าแป๋ว นานมากเลยค่ะที่ไม่ได้กินแกงไตปลา แก้เผ็ดด้วยไข่ตุ๋น ช่วงนี้นะคะที่ญี่ปุ่นนะคะ เมืองยามานาชิโคฟุบ้านป้าแป๋วนี่นะคะ ก็จะเป็นฤดูเชอร์รี่ค่ะ โอ้โห <laughs> เผ็ดไม่หาย โอ้ ไปแล้วค่ะ กด Subscribe ให้ป้าแป๋วด้วยนะคะ ごちそうさま。